สวัสดีครับวันนี้poothewall นะวันนี้ก็จะมาแต่ง xmax นะก็วันนี้ก็จะนะครับนี่ พอดีจะล้างรถนะครับแล้วของมาพอดีนะ ฟิล์ม นะครับฟิล์ม เรือนไม้นะครับก็ ส่งมาไม่ดีนะ เดี๋ยวจะให้ดูส่งมาไม่ดียังไงนะครับ ไม่รู้จะเห็นไหมนะ ก็ประมาณตรงนี้หน่อยเห็นไหม ตรงที่มือผมเนี่ยครับ มันพับอะเขาใส่มาเขาม้วนใส่กล่องเล็กมาครับมันพับ ผมไม่รู้ว่าติดไปแล้วจะเป็นยังไงนะ ครับเราก็มาติดเลยนะครับสั่งจาก Lazada นะ ฟิล์มเรือนไม้นะครับสีชานะครับ ครับอย่างแรกนะ เนี่ยทำความสะอาดไอ้พวกนี่หน้าเรือนไม้นี้ก่อนนะครับ ล้างเลย ทำความสะอาดก่อนไม่ให้มีคราบฝุ่นนะครับ จะให้เดียติดในห้องแอร์เลยนะ <laughs> เบอร์ไปเปล่านะ เสร็จแล้วครับ นะแล้วก็เดี๋ยวมาลอกฟิล์มแล้วไปแปะข้างบนนะครับอันนี้ติดผม อันนี้ผมบอกผมติดทรายผมนะผมว่าใช้สไลด์แหละรูปๆหน่อยชุบๆเพื่อจะได้ขยับฟิล์มได้แล้วก็เอาอะไรมารีดนะครับเดี๋ยวไปเอาก้อนรีดแป๊บนึง แล้วก็เดี๋ยวเอาลอกมาแปะกันเลย ตอนนี้เดี๋ยวมาแกะฟิล์มกันนะ แกะเอาจากห่อ อ๋อนี่ผมแกะออกจากห่อแล้วนี่กาวแปะแล้ว นี่ลอกเลยแวบเดี๋ยวดูเดี๋ยวมันมีรอยยับอยู่ ทำมาไม่ดีเลย ส่งมาไม่ดีอะ ลมเสีย ครับ รูปสไลด์นะผมอะ แล้วก็วางแบบไปเลยลำบากนะเนี่ย นะครับวางแปะไปเลย เดี๋ยวของเราไม่ขยับได้นะเพราะเราถูกสไลด์ไป อ๋อพอดีเป๊ะเลย ไม่ต้องทำอะไรมาก เห็นไหมมันมีรอยอ่ะ มันเป็นรอยจากขนส่งอ่ะยับเลยไม่สวยเลย อันนี้หาผ้ามาลูบๆไล่ฟองอากาศออกได้นะเพราะ นี่เราใส่อะไรนะ แผ่นมันก็ไม่เต็มเท่าไหร่นะ จะดีกว่าไม่ได้แปะนะครับแล้วก็มาไล่ นี่ไล่ฟองอากาศออกนะ แล้วก็เหลืองคราบ โอ้ไปลอยไปลอย ครับแล้วก็ผ้ามาไล่นะ เนี่ยเวลาเขาส่งอ่ะมันยิกอ่ะ เนี่ย มันพับเลยอ่ะโอ้โห ต้อง100 กว่าบาท ติดง่ายนะครับไม่มีอะไรแต่ฟอร์ซ่าติดยากนี่ฟอร์ซ่าจอมันโค้งนะครับ เนี่ยครับ เนี่ยตรงเนี้ย มันเป็นรอยอ่ะรอยที่จากขนส่งมาที่ผมถ่ายด้วยตัวแรกนะครับ ก็ไล่อากาศไป ก็ไม่มีแล้วนะ ก็มีแค่ ส่งมาแล้วจากการขนส่ง แค่นั้น เสร็จแล้วมีแค่นี้เอง ครับสีชา ก็ ซื้อมานะสั่งมาเล่นเพราะหน้าเรือนไม้มันเป็นรอยนะครับ ยังไงก็ ทิ้งลิงก์ Lazada ไว้ให้ร้านนี้นะแต่ผมมันส่งยับมานะครับก็ ยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ Subscribe ด้วยนะ Subscribe นะโอเคนะอย่าลืมติดตาม poothewall ครับเจอกันคลิปหน้าครับ